เด็กๆครับ เวลาเราไปใครเคยไปเขาดินบ้าง
หนู
ชอบไหมลูก
ชอบมากเลยสัตว์ด้วย
นอก ใช่นอกจากมีสัตว์แล้วมีอะไรอีก
เสือ
มีเสือใช่มีเสือมีจิงโจ้แล้วให้บีมบ้างลูกอ่ะ ว่าไงลูกบีม
แล้วหนูไปเจองูค่ะ
อ๋องู โอเคทีนี้ในบ่อน้ำที่อยู่ในสวนสัตว์เนี่ย มันจะมีเรือห่านใครเคยเห็นบ้าง
เราไม่เคย
เรือห่านหรือเรือถีบที่คนเขาลงไปถีบได้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมใครเคยไปถีบเรือ
หนูเคยจีบเมื่อก่อนหนูเป็นรูปเป็ด
ในบ่อน้ำ นั่นแหละ วันนี้แหละเราจะมาทำเรือกันแต่ว่าไม่ใช่เรือที่ลอยในน้ำถ้าเรือไม่แล่นในน้ำจะแล่นได้ที่ไหนบ้างลูก
เล่นได้ทะเล
ในทะเลก็เป็นน้ำเหมือนกันนะเอาล่ะเดี๋ยววันนี้อยากดูในกล่องวิเศษยัง
เรือ อย่า
ว่ามีอะไร เคาะกันก๊อกก๊อกก๊อก อันนั้นเปิดแล้ว เปิดไปแล้วอ่ะเดี๋ยวให้ปิดนะ เอาละ
อุปกรณ์อีกแล้ว
ใช่มีอุปกรณ์อีกแล้ว
เพื่ออะไรเหรอคะ
นี่คือขวดอะไร
ยาโค
เดี๋ยวก่อนอันนี้อะไรใครรู้จักบ้าง
นมเปรี้ยวเป็นม้วนกระดาษเช็ดโช
ใช่เขาเรียกว่าแกนกระดาษทิชชู่ทีละอันทุกแกนกระดาษทิชชู่นะ
ก็เคยทำมาแล้วดินน้ำมัน
อันนี้ ดินน้ำมันอีกแล้ว
ดินน้ำมันก็เหมือน
แล้วก็
หลอดกาแฟ
หลอ ดกาแฟอันนี้
ถ้วยโฟม
ถ้วยโฟมเราจะไม่ใช้ขวดยาคูคุณครูจะใช้แกนกระดาษทิชชู่ แทนในกิจกรรมนี้เอาละพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วแต่ทีนี้มันมีอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งที่ต้องใช้ก็คือ
ต้องให้ผู้ใหญ่ทำให้ครับ
ใช่ทำเองที่บ้านได้ไหม
ไม่ได้ ผู้ขอของคนอื่นโอ้วงกลมแป่นเลยอ่ะ คุณครูค่ะที่เหลือหนูก็เป็นรูปชมพู
พอวาดวงกลมเสร็จไหมคุณครูก็ใช้คัตเตอร์ตัดวงกลมเสร็จแล้วทำไงต่อ
แล้วก็
เอาแกนกระดาษทิชชู่ใส่ลงไป
ลง
ในใครอยากจะลองเป่าบ้าง
หนู
ยกมือขึ้นเอาละเป่าลงไปในนี้ลองดูลูกลองดู นั่นแหละนั่นแหละจะเคลื่อนแล้วลูกอีกนิดนึงอีกนิดนึง นั่นแหละเลื่อนแล้วอ่ะเคลื่อนที่แล้วอ่ะเกมบ้างเป่าลงไปในรูนี้ลูก
แบบนี้เรือก็ยุดสิ
ไหนลูกอย่างนี้อ่ะดูนะคุณครูเป่าบ้าง
ล้มเลย ชมพู่เป่าไม่ได้หรอกนะ
เด็กๆสังเกตนะตอนที่ครูเทียมเป่าเนี่ย
แต่ว่าเราก็เอาพลาสเตอร์มาให้
เรือมันอยู่ที่พื้นหรือว่าเรือมันอยู่ที่ไหนลูก
มันกระโดดแล้วก็อยู่
ใช่ถ้าดูจริงๆ
โอ้โห
มันลอยอยู่เหนือโต๊ะนิดนึง
ขอลองอีกทีได้ไหมคะ
มันลอยอย่างนี้ค่ะแล้วก็ลงมาค่ะแล้วก็เลื่อนค่ะ
ได้ครับ ระหว่างที่ก่อนที่เราจะเป่าเป็นไงเรือมันอยู่กับที่ถูกไหมแต่พอเราเป่าลมเข้าไปเป็นยังไง
ไม่รู้
เรือขยับ
คุณครูค่ะ
เรือขยับเราทำกิจกรรมต่อไปกันก่อนนะครับกิจกรรมต่อไปก็คือ
อะไรใช้หลัก
เอาล่ะชมพู่รับไปเรียบร้อยสุดมะเมียว
ขอบคุณค่ะ
เอาละเกมเอาละ เดี๋ยวจะเอาเท่าไหร่เดี๋ยวครูเทียมจะตัดให้นะครับเอาเท่านี้นะ
หนู
คุณครูตัดเลยนะถือไว้จับปลายด้านนั้น เอาละชมพู่ลูก ชมพู่เอายาวขนาดไหนครับ เอาแค่นั้นนะโอเค มะเหมียวเอายาวขนาดไหนเอาสีเขียวก็ได้นะครับ เกมลูกแค่นี้พอไหม พอนะ เอาละบีม เท่านี้พอไหมครับ
ค่ะครับ
เอาละทีนี้เด็กๆยังขาดอะไรอีกอย่างหนึ่ง
ดีน้ำมัน
ดินน้ำมันถูก ส่งต่อให้ชมพู่เลยลูกชมพู่เอาขนาดไหนลูก กะเองว่าจะเอาใช้มากหรือใช้น้อยนะครับ ครูเทียมจะใช้ดินน้ำมัน
อู้ใส่ได้ด้วย
ใช่จากนั้นครูเทียมก็จะอุดดินน้ำมันที่
ไม่อร่อยค่ะ
เสร็จแล้วครูเทียมก็จะเอามาทำอะไร ลองทายดูไหม
หรือว่าจะเป็น
เรือ จรวดลอย
ใช่เป็นเกี่ยวกับจรวดลูก
วันนี้ว่าหนูก็
แต่ลอย
เอาล่ะ
เดินดีน้ำมัน
ทำเสร็จยังทุกคนเสร็จยังครับเอาล่ะทีนี้สอดเข้าไปแล้วนะครับ ไอตัวนี้มันทำหน้าที่อะไร มันทำหน้าที่ฐานส่งจรวด
เราเลยอยู่ไหน
ตัวนี้เป็นตัวจรวดนะครับ พร้อมยังพร้อมยังคุณครูเป่าก่อนนะ ให้ครูเป่าไปทางนี้หรือเป่าไปทางนี้ดี
ไปทางนี้
เป่าไปทางนี้นะ
ครับ
โอเค ให้ครูเป่าก่อนเด็กๆอย่าเพิ่งเป่านะอย่าเพิ่งเป่ารอก่อน
เป่าสิเด็กๆ
เด็กๆยืนตรงนี้โอเคไหม
นี่แค่ค่ะเพิ่งเป่าเย่ป่าเลยนะ
โอเค เอาให้ถึงกระดานเลยนะ
โอ้
ใครอยากจะลองเป็นคนต่อไป
หนู
เนอะเนอะเนอะ
ทีละคนทีละคน เด็กๆมาลูก นั่นแหละ เดี๋ยวเป่าไปให้ถึงกระดานเลยนะครับพร้อมยัง
ค่ะ เอาละครับ โอ้
มุกไปเลยลูก แซงครูเทียมด้วยอะ
ไปได้
แล้วก็เป่าไง
เราอยู่ชิดมันมากเกินไปลูกอ่ะลองใหม่
เอาแรงๆ
เอาใหม่ อ่ะกระทำมาลูกนั่นแหละไปแล้ว มะเหมี่ยวลูกตามมะเหมี่ยวแล้ว เริ่มที่เส้นเดียวกันนั่นแหละ นี่ มีให้มือช่วยส่งด้วยนะอ่ะไปครับเกม
ต่อไปเก็บของหนูก่อน
อันนี้ของเขาใช่ไหม
โอเคเอาละสรุปเด็กๆเห็นไหมครับ จรวดจะไปใกล้หรือไปไกลขึ้นอยู่กับอะไรบ้างลูก
ไกลมากไปถึงเก้าอี้เลยค่ะ
ออกแรงมากไปไกลไหม ถ้าเราไม่ต้องการออกแรงมากแต่เราต้องการให้จรวดเราไปไกลทำไงดี
เป่าแรงเลยเป่าแรงแรง
เป่าแรง จรวดสั้นกับยาวอันไหนไปไกลกว่ากัน
อันนี้ค่ะ
กับอันสั้นๆโดยออกแรงเท่ากัน เนี่ยออกแรงเท่ากันอันไหนไปไกลกว่า
ถ้าพูดไม่อยู่
ยาวไปไกลกว่าใช่ไหม
คุณครูค่ะอยากลองเป่ามั่งจัง
นอกจากขนาดสั้นยาวแล้วอะไรอีกแรงที่ใช้ ขนาดของ ดินน้ำมันก็เกี่ยวข้องถ้าเด็กๆใช้
ไปยัด
ดินน้ำมัน หนักๆเยอะๆหรือใช้น้อยๆแปลว่าดินน้ำมันมากดีไหม มากไปไกลเปล่า ดินน้ำมันมากๆมันไป ไม่ไกลใช่ป่ะ
คุณครูจ๊ะ
นะครับ ได้หลายแบบไม่เป็นไรเดี๋ยว วันหลังเรามาลองอีกนะวันนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับไหนใครอยากลองอีกบ้าง
หนู
โอเคเดี๋ยวเราเล่นกัน
การเป่าลมเข้าไปในแกนกระดาษจะทำให้เกิดความดันอากาศภายในเรือทำให้เรือยกตัวขึ้น และเมื่อเป่าลมเข้าไปในหลอดอย่างแรง อากาศภายในจะถูกกดกลายเป็นแรงดันอากาศที่มากพอที่จะทำให้จรวดที่ทำจากหลอดพุ่งออกไปได้